นี่ครับ โอ้ ดูครับบรรยากาศรอบๆร่มรื่นมาก โอ้ก็มีคนเดินขึ้นไปชมเรื่อยๆเนาะ โอ้ดูครับเนี่ย เป็นเหมือนกับ ป่าดงดิบเลยนะฮะ อุดมสมบูรณ์มาก ไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
อ๋อ
โอ้น้ำรั่ว ไม่ใช่น้ำรั่วท่อรั่ว <laughs> โอ้อันนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งนะ เนาะ ต้น พระเจ้าห้าพระองค์อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น
ไปขึ้นไปได้เจ้า
อ๋อ ขอบคุณครับ ต้นใหญ่ไหมฮะ
ใหญ่วะ
ว้าว โอ้นี่ครับ ไปเลย ขึ้นไปขึ้นไป นี่นะฮะ
มีคน
กำลังจะเดินขึ้นไป ชม ต้นพระเจ้าห้าพระองค์
ไหน เขาไปเรียนว่าแกเนาะ
โอ้
เหมือนรถขี่รถน่ะ
นี่ครับดูบรรยากาศ
ขี่รถหัวกลางหัวนี่ เออแต่ฉันทำดูมันไม่มีขี่นะ มันเป็นน้ำ ฉันจักรจันทร์ น้ำใส
นี่ครับทางที่เราเดินขึ้นมาตะกี้ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย เราจะเดินขึ้นได้ไหมแม่
มา เอาใส่เธอทำไม
มันปวด
จะเดินขึ้นไม่ได้นะมันลื่นเนาะ
อืม
ใกล้ถึงแล้วลูกไปเร็ว
โอ้ยเหนื่อยโคตรเหนื่อย
เหนื่อยไหม
เขาบอกว่าขึ้นไปนิดเดียวเอง
นี่ไม่ถึงแล้วนี่
ถึงยัง
นี่
ถึงแล้ว
นี่ต้นสีดำๆได้ขึ้นไป
โอ้นี่ไงวู
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
อยู่ตรงไหน
นี่ไง
ถึงเลยโอเคแล้ว
โอ้ดูสิ มีรอยแป้งด้วย
คนเขาแป้ง
คนก็มา จ้องจะขอหวยอย่างเดียวเนาะ โอ้ นี่อ่ะ ป๊าป๊าซื้อต้นพันธุ์ไปปลูกอ่ะไม่เกิดเลย โอ้นี่ครับ ต้น พระเจ้าห้าพระองค์ นี่ครับดูรากกันใหญ่มาก โอ้โหสุดๆเลย เนี่ยเดินมาฝั่งนี้ลูกมา เดี๋ยวระวังลื่นด้วยเด้อ นี่ครับ โอ้ เนี่ยครับ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆเลยสุดๆเลย เยี่ยมมากเลยครับ ใหญ่มาก
กำลังจะพูดว่าหมามา เก่งมาก
เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วเห็นไหม ดูสิ น้องหรือพี่เห็นไหม เห็นไหมเขาเก่งมากเลยไปเดี๋ยวหน้าก็เก่งไปลงไปเลยไว้ไว้ โอ้ดูครับ ต้นไม้ที่นี่ใหญ่มาก นี่ฮะ โอ้ดูครับต้นไม้ใหญ่มากอุดมสมบูรณ์มาก ยิ่งใหญ่มาก ร่มเย็นมากเนาะมาเนาะ อุ้ยดูครับเนี่ยต้นไม้ใหญ่ โอ้ สมบูรณ์มาก นี่ โอ้อันนี้ต้นตะแบกนาดูสิตะแบกนาใหญ่มาก
กี่ร้อยปีนะ
โอ้โห นี่ขนาดเราไม่ได้ขึ้นไปที่สูงมากเนาะ วัดนี้อยู่ระดับ ถ้าพูดไปก็คืออยู่ระดับแบบ
น่าอย่าพึ่งลูก
ถือว่าตีนเขาอะ
เขากำลังเดินอยู่
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
เขาถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
เหรอ
เหรอ
อ่านก่อนสิว่าไงบ้าง
จบไปแล้ว
ไปมาขึ้นไปเดี๋ยวป้าถ่ายภาพให้ด้วยไปเลย ถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
มาห้ามขึ้นเลยนะ
โอ้นี่ไงต้นสมพง
มรดกของแผ่นดิน
หันหน้ามาเดี๋ยวนะหันหน้ามา เร็วหนึ่งสอง
มาก่อนอย่ามาทางคิว
โอเค นี่เป็นรุกข
มาก่อนนะ
ไม่ทำไม
แซงคิว
มรดก
มันบ้างแบบ
ของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี
จะแซงคิวอ่ะ มาก่อน
อันนี้คือมีอายุประมาณ300ถึง500ปีขนาด10คนโอบสูงประมาณ30เมตร คือสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าลูกดูสิเขาบอกว่า ดูประวัติครับ
มันเป็นต้นเดียวหรือมันเดียว
ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ชาวสวนทุเรียนในตำบลฉมัน จึงได้อุทิศที่ดินในหมู่บ้านให้เป็นพื้นที่ในการสร้างวัดเขาบรรจบ แต่เส้นทางที่จะเข้าวัด มีต้นสมพงและโขดหินอยู่เป็นจำนวนมากสร้างความลำบากให้กับพระสงฆ์ที่ออกบิณฑบาตและประชาชนที่จะไปวัดชาวบ้านจึงเจาะต้นสมพง
อ๋อ
เป็นช่องเล็กๆเพื่อใช้เป็นทางเข้าออกแม้กระนั้น
เขาเจาะ
ต้นสมพงต้นนี้ก็ยังแข็งแรงและเจริญเติบโตเป็นปกติจนทุกวันนี้ชาวบ้านจึงเรียกช่องที่เจาะนี้ว่าประตูสวรรค์เป็นช่องที่เข้าสู่ความสงบและธรรมะ
100ปี อายุ 100ปี
โอ้โห นี่ฮะ ต้นสมพงอายุประมาณ300ถึง500ปี มีความสูงประมาณราวๆ30 เมตร โอ้สวยงามมากเนาะ
น่าไปรอดแล้วค่ะ
ลอดประตูสวรรค์ โอ้ใหญ่มาก
ที่จะถ่ายรูป